สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาผสมดิน เพื่อจะปลูก ไม้ ดอกไม้ประดับนะครับ ไม้บอน ต้นโกสนต่างๆนะครับ ดินที่เราซื้อมาครับเป็นถุงเนี่ยฮะ เป็นถุงแบบนี้ครับ มันจะมีความชื้นสูงมาก เวลาปลูกแล้วอาจจะทำอุ้มน้ำไว้ทำให้รากต้นไม้ตายได้ เพราะนั้นเราต้องหา แกบ ที่หมักไว้แล้วมาผสมนะครับ ในอัตรา2 ต่อ 1นะครับนี่ครับเนี่ยดินที่เราซื้อมามันจะมีความชื้นของน้ำเยอะมาก เวลาปลูกไว้มันจะอุ้มน้ำแล้วทำให้ต้นไม้รากเน่าได้นะครับ อันนี้ก็เป็น แกบที่หมักไปแล้วนะครับเนี่ยที่หมักไปแล้ว เราก็เอามาผสมกันนะครับ เคล้าให้มันเข้ากันนะครับ เข้ากันนะครับ เขาให้มันเข้ากันดีๆนะครับเนี่ยอัตราส่วนผสมก็คือแกบ3ส่วน ดินถุงที่เราซื้อมา1ส่วนนะครับเนี่ยครับเคล้าให้มันเข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วเนี่ยครับ นะฮะเข้ากัน ดีแล้วเสร็จปั๊บเราก็ เอา ต้นไม้ที่เราเตรียมไว้เนี่ยครับเนี่ยต้นฟิโลเนี่ยครับเนี่ยที่เราเตรียมไว้แล้วเนี่ย เอามาปลูกนะครับ เนี่ย ที่เราเตรียมไปแล้วนะครับ ก็ดินใส่กระถางเข้าไปครับ กระถางเข้าไปเลยครับ อันนี้มันจะไม่อุ้มน้ำจะทำให้ดิน จะทำให้อากาศเข้าไปในดินได้ ต้นไม้ก็จะมีอากาศหายใจก็สามารถเจริญเติบโตได้ครับ นะครับใส่ดินเข้าไป นะครับ ครับผม กดแน่นๆหน่อยไม่ต้องแน่นมากก็ได้กดแน่นนิดนึงนะครับ กดให้มันอยู่ตัว ให้มันแน่นนิดนึงนะครับ นะครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็จะมา หลังนั้นแล้วก็จะไปอบเอาไปอบ เพื่อให้รากมันลอก รากมันงอกไวนะฮะเนี่ยอบใส่ถุงนะครับ อบใส่ถุงไว้แบบนี้ครับแล้วก็มัดปากห้อยไว้ประมาณ1 เดือนครับ นะครับ เนี่ย มันก็จะเริ่มเติบโตไวกว่าที่เราจะปลูกไว้แบบธรรมดานะฮะ โอเคผมขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ